大家好，我叫明老师。今天我们要来学职业。สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับผมครูชื่อเหล่าชื่อมีนนะครับ วันนี้เหล่าชื่อจะมาสอนเรื่อง 职业นะครับผม แปลว่าอาชีพนะครับ คาบที่แล้วนะครับผมเราชื่อมินกับเราชื่อมอสเนี่ยสอนเรื่องอาชีพไปแล้วนะครับผมแต่ว่าเห็นนักเรียนยังไม่ค่อยเข้าใจนะครับผม วันนี้เราชื่อเลยจะมาสอนอีกรอบหนึ่งนะครับผมคนที่จำไม่ได้แล้วนะครับผมแล้วก็คนที่ยังอ่านออกเสียงยังไม่ได้นะครับ ก็ ดูคลิปนี้นะครับผมแล้วก็อ่านออกเสียงตามเหล่าซื้อเลยนะครับผมโอเค มาเริ่มกันเลยนะครับผม คำแรกดูจากรูปนะครับผม รูปเนี่ย รูปนี้นะครับผม เป็นรูปอาชีพอะไรครับ หมอใช่ไหมครับผมหมอนะครับผมภาษาจีนเรียกว่า อีเชิง อีเชิง แปลว่าหมอนะครับผม อ่านตามเหล่าชื่อนะครับผม อีเชิง อีเชิง แปลว่า หมอใช่ไหมครับผมโอเคคำต่อไปนะครับ ดูจากรูปนะครับเป็นรูปอาชีพอะไรครับ เลขาใช่ไหมครับผมเลขานะครับภาษาจีนเรียกว่ามี่ชู มี่ชู แปลว่าเลขานะครับผมโอเคอ่านตามเราชื่อนะครับผม มี่ชู มี่ชู แปลว่า เลขานะครับผมโอเค คำที่สามนะครับดูจากรูปแล้วเอ่อรูปเป็นรูปอาชีพอะไรครับ เป็นรูปอาชีพทนายความใช่ไหมครับผมโอเคทนายความเนี่ยภาษาจีนเรียกว่า律师律师แปลว่า ทนายความนะครับผมโอเค อ่านตามเหล่าชื่อนะครับผม律师律师แปลว่า ทนายความนะครับผมโอเค คำที่สี่นะครับผม ดูจากรูปนะครับผมประกอบอาชีพเอ่อรูปเป็นรูปอาชีพอะไรครับ ผู้จัดการนะครับผมหรือว่าหัวหน้านะครับผมโอเคภาษาจีนเรียกว่า จิงหลี่ จิงหลี่ แปลว่าผู้จัดการหรือหัวหน้านะครับผม โอเค อ่านตามเหล่าชื่อนะครับผม จิงหลี่ จิงหลี่ แปลว่า ผู้จัดการหรือหัวหน้านะครับผมโอเคคำต่อไปนะครับ คำที่ห้า ดูจากรูปแล้วนะครับเอ่อรูปเป็นรูปอาชีพอะไรครับ แม่ค้าใช่ไหมครับผมแม่ค้าหรือพ่อค้านะครับภาษาจีนเรียกว่า 商人商人แปลว่าพ่อค้าหรือแม่ค้านะครับผม อ่านตามเหล่าชื่อนะครับ 商人商人แปลว่า พ่อค้าหรือแม่ค้านะครับผมโอเคคำที่หกนะครับ ดูจากรูปแล้วนะครับผมรูปเป็นรูปอาชีพอะไรครับ คุณครูใช่ไหมครับผมโอเคคุณครูนะครับภาษาจีนเนี่ยเรียกว่า เหล่าชื่อ เหล่าชื่อ แปลว่าคุณครูนะครับผม โอเคอ่านตามเหล่าชื่อนะครับ เหล่าชื่อ เหล่าชื่อ แปลว่า คุณครูนะครับผมโอเคครับที่เจ็ดนะครับ ดูจากรูปแล้วนะครับผมเป็นรูปอาชีพอะไรครับ นักเรียนใช่ไหมครับผมนักเรียนภาษาจีนเนี่ยเรียกว่า学生学生แปลว่านักเรียนนะครับผม โอเคอ่านตามเหล่าชื่อนะครับ学生学生แปลว่า นักเรียนนะครับผมโอเค คำต่อไปนะครับคำที่แปดนะครับผม โอเค ดูจากรูปเป็นรูปอาชีพอะไรครับ นักแสดงใช่ไหมครับผม นักแสดงภาษาจีน เรียกว่า 演员演员 แปลว่านักแสดงนะครับผม อ่านตามเหล่าชื่อนะครับ 演员演员 แปลว่า นักแสดงนะครับผม โอเค คำที่เก้า รู้จักรูปแล้วนะครับผม เป็นรูปอาชีพอะไรครับ ไกด์ใช่ไหมครับผม หรือว่ามัคคุเทศก์นะครับผม โอเค ภาษาจีนเรียกว่า เต่าโหยว เต่าโหยว แปลว่ามัคคุเทศก์หรือไกด์นะครับผม โอเค อ่านตามเหล่าชื่อนะครับ เต่าโหยว เต่าโหยว แปลว่า มัคคุเทศก์หรือไกด์นะครับผม โอเค คำสุดท้ายนะครับ คำที่สิบ รู้จักรูปเป็นรูปอาชีพอะไรครับ วิศวกรใช่ไหมครับผม วิศวกรภาษาจีนเรียกว่า กงเฉิงชื่อ กงเฉิงชื่อ แปลว่า วิศวกรนะครับผม อ่านตามเหล่าชื่อนะครับ กงเฉิงชื่อ กงเฉิงชื่อ แปลว่า วิศวกรนะครับผม โอเค ต่อไปนะครับผม เดี๋ยวเราซื้อจะเดี๋ยวเราชื่อเนี่ยจะให้อ่านออกเสียงตามเหล่าชื่อนะครับ เดี๋ยวเราชื่อจะอ่านออกเสียงก่อนหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยอ่านออกเสียงตามเหล่าชื่อนะครับ อีกรอบหนึ่งโอเค มาคำแรกนะครับ 医生医生 แปลว่า หมอใช่ไหมครับ โอเค คำที่สองนะครับ มี่ชู มี่ชู แปลว่า เลขานะครับผม โอเค คำที่สามนะครับ 律师 律师แปลว่า ทนายความ คำที่สี่นะครับ 经理 经理 แปลว่า ผู้จัดการหรือหัวหน้านะครับผม คำที่ห้า 商人 商人 แปลว่า พ่อค้าหรือแม่ค้านะครับผม โอเค คำที่หกนะครับ 老师 老师 แปลว่า คุณครูนะครับผม คำที่เจ็ด 学生 学生 แปลว่า นักเรียนนะครับผม โอเค คำที่แปดนะครับ 演员 演员 แปลว่า นักแสดงนะครับ คำที่เก้า 导游 导游 แปลว่า มัคคุเทศก์หรือไกด์นะครับ คำที่สิบ 工程师 工程师 แปลว่า วิศวกรนะครับผม โอเค วันนี้เราเรียนไปแล้วนะครับ สิบคำนะครับผม ใครที่ยังอ่านออกเสียงไม่ได้นะครับผมก็ให้ดูคลิปซ้ำๆนะครับผม แล้วก็ออกเสียงตามเหล่าชื่อได้เลยนะครับผม โอเค ใครที่สงสัยก็สอบถามได้นะครับผม โอเค วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับผม ขอบคุณครับ 谢谢。